ไม่เอาครับ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
คนเยอะจัง ระวังด้วย
ได้ปืนแล้วไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
Double kill. Triple kill.
ไปตรงนั้น
ไปที่คลังแสง
Team wipeout.
ที่นี่มีสลิง
Dominating.
เก็บของตรงนี้ ที่นี่มีสลิงทราบ ไปที่คลังแสง ไม่เอาครับ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
มาช่วยแล้ว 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 มาช่วยแล้ว
รับภารกิจล่าหัวแล้ว ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
พบศัตรูแล้ว
Team wipeout.
พบศัตรูแล้ว ขอของหน่อย
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
Team wipeout.
ขอโทษไม่ต้องห่วง มาช่วยแล้ว
ไปตรงนั้น
ตรงนี้ปลอดภัยทุบหน่อย
ศัตรูถูกกำจัดอยู่ตรงนี้
Killing spree.
มานี่เร็ว
ไปตรงนั้น
ขอของหน่อย มานี่เร็ว ช่วยด้วย
ไปตรงนั้น
เยี่ยมเลย ขอของหน่อย
ไปตรงนั้น เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ระวังด้วย
ได้ปืนแล้ว
ของหน่อย
ไปตรงนั้น
skill cooldown อยู่
Double kill.
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
Double kill.
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ไปตรงนั้น
พบศัตรูแล้ว
ไปตรงนั้น
กำลังยึดคลังแสง กำลังยึดคลังแสง
Triple kill.
Team Wipeout.
กำลังยึดคลังแสง
กำลังยึดคลังแสง
พบศัตรูแล้ว
Dominating.
ไปที่คลังแสง
ไปตรงนั้น
Unstoppable.
ขอของหน่อย
Rampage.
ขอของหน่อย เข้าวงเร็ว
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ระวังด้วย
ได้ปืนแล้ว ไปตรงนั้น
พบศัตรูแล้ว
ไปตรงนั้น
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
ศัตรูถูกกำจัดอยู่ตรงนี้
พบศัตรูแล้ว
ศัตรูถูกกำจัดอยู่ตรงนี้
Triple kill. Quadra kill.
รับภารกิจล่าหัวแล้ว ไปตรงนั้น
Team Wipeout. Team Wipeout. Team Wipeout. Team Wipeout.
พบศัตรูแล้ว
Team Wipeout.
พบศัตรูแล้ว
Team Wipeout.
พบศัตรูแล้ว
Team Wipeout.